ทำไมหนูไม่ใส่กางเกง
ก็ยังว่าเดี๋ยวกำลังจะใส่นี่
ไปเร็วเร็วใส่เร็วเร็ววันนี้เหลือพ่อลูกกัน2คนฮะพาน้องภูมิไปเรียนเทควันโดและรีบกลับมาทำเสวนาเรื่องม.32
เป็นอะไร
อยากดูแบทแมนอยากดูแบทแมน
ไม่เข้าโรงหนังมานานเลย
ฉันอยากดูแบทแมน
มาดูเรื่องสุดท้ายคือเรื่องอะไรโอ๊ยหน้า ไม่ไหว
ฉันดูสไปเดอร์แมน
จะดูทุกอย่างที่ลงท้ายด้วยแมนเหรอ
ใช่
ทำไมต้องทำฟันยื่นด้วยอ่ะ
อยากดูแบทแมนก๋วยเตี๋ยวเราเช้าวันนี้ครับไม่รู้เป็นยังไงอ่ะพี่จอร์จลองหมุนถ่ายไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอร้านที่ไม่เคยเจอมาก่อนก๋วยเตี๋ยวต้มยำกากหมูซอยวชิรธรรมวชิรธรรมนี่ก็น่าจะ101/1ป่าวะพี่จอร์จไม่แน่ใจไม่แม่นคนมันมีอาการอยากดูแบทแมนวะไม่เป็นอันทำอะไรเลยอยากดูแบทแมนในหัวก็มีแต่คำว่าอยากดูแบทแมนอ่ะไหนๆนึกออกมาพอดีทุกทีลืมตลอดเลยประชาสัมพันธ์ครับวันจันทร์ไปใต้โต๊ะทำงานฉะนั้นก็ไป stay tuned เดี๋ยวพรุ่งนี้กูบอกพวกมึงอีกทีถ้ากูไม่ลืมนะ แกะกากหมูก็อยากดูแบทแมน สงสัยต้องลองโทรถามเมียแล้ววะนี่ครับคือหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเรามันก็ดูโอเคนะแต่พี่จอนไม่ได้สั่งเป็นยำแต่ร้านเขาเน้นยำเพราะพี่จอนไม่อยากสู้กับรสเผ็ดท้องไส้ไม่ค่อยจะดีมันก็จะมีหมูสดหมูสับบะช่อหมูสับเศษเศษแล้วก็กากหมูสี่กษัตริย์หมูเรียกอย่างนี้ได้ป่าวะ ตุ๊กติ๊ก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 อร่อยกว่าหน้าตาเขาอะหน้าตาดูเฉยๆนะแต่กากหมูระเบิดเลยพอกากหมูมันระเบิดอะมันทำให้ทุกอย่างดีเลยวะอาจจะได้ร้านกินร้านใหม่ใช้ได้เหมือนกันก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูที่เปลี่ยนบรรยากาศก๋วยเตี๋ยวหมูดี
ฮัลโหล
ฮัลโหลอ้นพี่อยากดูแบทแมนตอนเย็นอะอ้นดูได้เปล่าวะเนี่ย
ดูได้
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ลองดูรอบ
เมื่อวานเจออาชีอาชีไปดูมา
เอ้ยไม่เอา
บอกว่าควรดู
เราอย่าเพิ่งคุยกันโอเคเราควรดูวันนี้
ไม่เขาก็ไม่ได้บอกให้อาชี spoil เขาบอกว่า
โอเคเดี๋ยวพี่ลองโทรถามคนอื่นดูเฮ้ยมีบานดูแบทแมนเปล่าอยากดูแบทแมนอ่ะ
ฮัลโหล วันนี้เหรอ
ใช่
อ๋อได้ได้
ได้
ฮัลโหล
เฮ้ยอิสระคืนนี้ไปดูแบทแมนกันเปล่า
กี่โมงวะ
สักหัวค่ำอ่ะ
ไม่น่าทันเปล่าวะ
ทำไมอ่ะ
มีเสวนาตอนถึงเย็นๆอ่ะ
อ้าวทำไมจะไม่ทันอ่ะ
ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ทำอย่างอื่นก่อนอีกหรือเปล่าไง
ก็กูก็กลับไปกินข้าวแล้วก็ไปรอดูอ่ะทุ่มสองทุ่มอ่ะเดี๋ยวแต่กูยังไม่ได้ดูรอบเลย
ไปก่อนก็ได้
ไปก่อนก็ได้เออมึงยังไม่ไปดูใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้ทำไมไม่ไปดูด้วยกันวะ
ยัง อยากเล่น Elden Ring
เอ้ยไปดูด้วยกันก่อนจะได้ปลดล็อกแบทแมนน่ะแล้วมึงก็ไปดูไปเล่น Elden Ring ต่อไงมึงไม่อยากปลดล็อกแบทแมนหรอวะเพื่อน
ยังเฉยๆอ่ะ
เอ้ยแบทแมนเลยนะเว้ย
เออแต่เขาบอกว่าแบทแมนภาคนี้ดี
ใช่ฉะนั้นก็ควรที่จะไปปลดล็อกก่อนนะจะได้ไม่พะวงอ่ะเล่น Elden Ring ก็จะได้ไม่ต้องคิดถึงหน้าแบทแมน
มึงไม่คิดถึงเลย
เดี๋ยวมึงก็ต้องคิดถึงแน่นอนฉะนั้นมึงควรไปดูก่อน
เดี๋ยวกูไอ้นี่เสวนาเสร็จก่อน
อ่ะโอเคเอาละอย่างน้อยขึ้นตี้มาได้แล้วฉันจะดูแบทแมน1 ทุ่มทันไหมวะจริงๆอยากให้มันเป็นสักทุ่มครึ่งแม่งไม่มีทุ่มครึ่งวะงั้นพี่จอว่าได้อยู่นะเริ่มกินข้าวตอน6 โมงมันต้อง delay โฆษณาอีก20 นาทีใช่ไหม1 ทุ่มเนี่ยได้เฮ้แต่ที่นั่งไม่ค่อยดีฮะแต่ถ้าจะไป3 ทุ่มครึ่งเลยเริ่มหนัง4 ทุ่มหนัง1 ชั่วโมง75 นาทีโห2 ชั่วโมงครึ่งเอ้ไม่ work ว่ะถ้าเป็นรอบพรุ่งนี้โอ้ยปวดหัวกินข้าวก่อนเว้ย
เป็นไงเหนื่อยเหรอ
หืม
เหงื่อแตกเหงื่อแตก อ่ะ อ้าวพับเก็บมาแล้วยังไปเล่นอะไรอีก พาไปกินไก่ไปกินไก่ ไหนหนูรีวิวดิ
หืม
อันเนี้ยเลมอนเนดของ Potato Corner กับเลมอนเนดของ Auntie Anne's อันไหนอร่อยกว่า
หนูว่าของ Potato Corner เนี่ยตอนที่หนูเพิ่งกินครั้งแรกที่โรงเรียนอร่อยของพี่แอนก็ดีเหมือนกันเพราะว่าหวานๆเปรี้ยวๆนี่ก็หวานๆเปรี้ยวๆเหมือนกันถามว่าอันไหนที่หนูคิดว่าอร่อยมากๆตอนที่หนูแค่เคยกินตอนกินลองกินครั้งแรกก็น่าจะอันนี้
อ่ะมันต่างกันยังไง
ก็ทั้งสอง อันนี้เปรี้ยวกว่าอันนู้นหวานกว่าอันนั้นเขาไม่ได้ใส่โซดานะ
อ๋ออันนี้ใส่ไหม
ใส่อันนี้ใส่
แล้วหนูชอบอันไหนมากกว่า
ได้กินชิวๆวันนี้พอได้อยู่แต่ถ้าให้สมองกินก่อนที่จะไปทำอะไรสักอย่างหนูว่านู้นอะ
อ๋อ โอเค
โจทย์วรกสประจำวันนี้ครับพี่จอยไม่ได้ทำการโกงแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าที่ห้องแกเว้นไว้แล้วก็บอกมาโน้ตมาว่าไอ้ที่เว้นไว้เนี่ยให้มึงคิดซึ่งกูก็ลืมคิดครับกูลืมคิดมาตลอดเลยด้วยกูแค่คิดเล่นๆวันแรกแล้วกูก็ลืมหมดเลยจนมันมาถึงวันนี้แล้วจริงๆที่กูต้องมานั่งคิดแล้วกูก็ไม่รู้จริงๆว่ะมันร้อนเรือกูก็ร้อนกูว่าร้อนนะตอนนี้ร้อนละกัน <laughs> ไปวาดรูปดีกว่า
มีใครเคยสังเกตป่ะว่าเราไม่มีพื้นที่สาธารณะริมแม่น้ำนะแปลกปะทั้งที่ประเทศเราแม่น้ำลำคลองเยอะมากแต่พื้นที่สาธารณะเนี่ยแทบจะไม่มีเราได้ enjoy กับแม่น้ำโดยการที่ต้องแบบมานั่งร้านนู้นร้านนี้มันถูกจับจองไปหมดแล้วอ่ะมันไม่มีพื้นที่สาธารณะริมแม่น้ำนะหรือริมคลองก็ได้คลองแสนแสบเงี้ยมันมีไหมกี่ที่ถ้ามี นั่นแหละลองชวนคิดเนาะเพราะว่าเวลาเราอยู่ใกล้แม่น้ำอ่ะเรารู้สึกแบบผ่อนคลายรู้สึกเย็นรู้สึกต่างๆลองไปดูผังเมืองต่างประเทศดิครับมันมีพื้นที่สาธารณะริมแม่น้ำเยอะมากนะ จริง
นี่คือกาแฟของพี่จอร์จวันนี้ครับ เป็นกาแฟที่สวยงามมากๆแต่กดมาด้วยน้ำตาครับตอนกดก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกครับแต่พอกดไปเกินครึ่งทางกำลังจะเสร็จปุ๊บมีโทรศัพท์มาบอกว่ามาส่งของซึ่งของชิ้นนั้นคือนี่ครับเครื่องบดกูที่รอเป็นเดินโอ้ my god ไอ้ ทำไมกูไม่กดกาแฟให้มันช้ากว่านี้สัก10 นาทีวะกูก็จะได้เล่นเครื่องนี้แล้วอ่ะพี่จอจะเล่าความโป๊ะให้ฟังขอกินกาแฟคำหนึ่งก่อนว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 นแล้วก็เท นี่คืออีกหนึ่งความโป๊ะเรียกโป๊ะมั้งวะมันก็แค่ไม่รู้อ่ะคือมันอย่างนี้ถ้าเกิดใครดู Subdar7ทุกวันเนี่ยจะรู้ว่าพี่จอร์จเนี่ยตัดสินใจสั่งไอ้เครื่องนี้ไปตั้งแต่มกรานะครับตอนนั้นเนี่ยเราได้รับแจ้งว่ามันน่าจะประมาณวันที่10หรืออาจจะเป็นวีค2ของกุมภาพันธ์ถึงจะได้ของพี่จอร์จก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วรอแป๊บเดียวเพราะว่าเราเล่นของเล่นเราเล่นอะไรเราพีอ่ะเป็นเดือนเดือนอ่ะเรารับได้อยู่แล้วแล้วเราก็จัดการแก้ไขปัญหาครับก็คือไปซื้อแบบบดมาเลยบ้างหรืออะไรบ้างหรือใช้สว่านบ้างในการเฝ้ารอไปก่อนทีนี้เนี่ยกุมภาอาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์4ก็รู้สึกว่าอ๋อของมันคง delay อ่ะไม่ได้อยากจะไปเร่งอะไรมันก็อยากได้นะอยากใช้นะก็ถ้ามันยังไม่มาก็คือยังไม่มาพอเข้าเดือนมีนาเราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันจะหมด week แรกของมีนาแล้วนะเราลองไปถามเขาดูดีกว่าของมาแล้วแจ้งด้วยนะครับเขาก็ส่งอะไรมาไม่รู้เว้ยเราก็บอกว่าของพ้นจัดส่งแล้วครับภายในวันถึง2วันเฮ้ยไอ้เชี่ยเราถามได้แบบ timing พอดีเลยเว้ยเราก็เลยบอกเขาว่าเย่รอนะครับทีนี้เขาคงรู้แล้วแหละว่าเราแม่ง something went wrong อ่ะเขาก็เลยบอกมาว่า confirm order ด้วยนะครับแล้วพรุ่งนี้จัดส่งให้พี่เจ้าก็ confirm order อ๋อมันเป็น LINE Shop อ่ะไม่ค่อยคุ้นสงสัยต้องกด confirm มั้งก็เลื่อนเข้าไปดูอ๋อ กูไม่ได้จ่ายเต็มเหรอเนี่ยกูมัดจำคือกูเข้าใจว่ากูจ่ายเต็มโอเคกูก็จ่ายเพิ่มไปเพิ่มเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้เลยครับพี่เจ้าก็เย่ขอบคุณครับจะได้แล้วเว้ยทีนี้เรื่องมันก็จะจบดีๆแบบนี้แหละครับถ้าเกิดว่ากูไม่ได้เลื่อนดูขึ้นไปข้างบนอ่ะแล้วกูอ่ะก็เห็นไอ้ confirm noti อ่ะหน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะอยู่ข้างบนแล้วกูก็ดูวันที่มึงของแม่งมาตั้งแต่ก่อนจบอาทิตย์แรกของกุมภาพันธ์อีกมาเร็วก่อนกำหนดอ่ะมาเร็วกว่าวันที่10อ่ะกูแบบ กูได้ของช้ามาเดือนหนึ่งเพราะว่ากูใช้ LINE Shop ไม่เป็นกูไม่รู้มันต้องกดกูนึกว่า noti กูนึกว่าโฆษณาปะวะ กูเล่าจบแล้วกูลืมกินกาแฟทั้งที่เมื่อกี้บอกว่าจะกินกาแฟสักคำ วันนี้พี่จ๊อก็เลยแอบดึงเชงกว่าจะสั่งข้าวกว่าจะกินข้าวตั้งปาร์ตี้ไล่โทรหาทุกคนว่ามันยังไม่ทำกาแฟนะดึงเชงดึงเชงมีหวังมันจะมาจนสุดท้ายแล้วไม่ไหวแล้วเอากูทำเลยแล้วกันกูทำกิจทุกอย่างเสร็จหมดแล้วอะนั่นแหละมาเลยสรุปแบทแมนครับเราได้ไปดูพรุ่งนี้ครับวันนี้พี่จ๊อก็จะแกะอันนี้ก็จะแกะให้ดูก่อนเฉยๆนะแต่ว่ายังไม่ใช้อ่ะค่อยลองพรุ่งนี้ทีเดียว Sentis ครับนี่คือ Sentis NZR 64 Single Dose Grinder ครับชื่อก็บอกแล้วว่า Single Dose หลายคนไม่กินกาแฟก็อาจจะงงว่า Single Dose What the fuck is that คือเครื่องบดกาแฟนี่มันมีมากมายหลายแบบถ้าเกิดเครื่องบดกาแฟที่เขียนว่า Single Dose เนี่ยมันคือเหมาะสำหรับการบดเป็นครั้งครั้งไม่ได้สต็อกกาแฟข้างบนเยอะๆวันนี้เราอยากกินรสนี้ว่ะเราก็ใส่เข้าไปอยากกินรสส้มว่ะวันต่อไปก็ใส่เข้าไปวันต่อไปอยากกินรสหมูกรอบก็ใส่เข้าไปอะไรก็ได้ครับมันใส่เป็นโดสไปเป็นช็อตๆไป โอ้ดูดีเลยนะสีมีทั้งหมด3สีครับสีขาวสีดำแล้วก็สี Kevlar ของพี่จอร์จสีขาวเพราะพี่จอร์จรู้สึกว่ามันแพนด้าดีอ่ะมันแบบความแพนด้ามึงเหมือนเราแต่งรถอ่ะสมมติว่าเรารถสีขาวใช่ป่ะสมัยก่อน JDM อะเนาะเปลี่ยนฝากระโปรง Kevlar ติดของแต่งทุกอย่างเป็นสีดำ Kevlar รถสีขาวตัดกันในปริมาณที่เหมาะสมเขาก็จะ so แพนด้าอย่างเงี้ยเนี่ยกูว่ามันแพนด้าดีสำหรับกูมันมีอะไรพิเศษมากกว่าแบบสีดำกับ Kevlar หรือสีดำทั้งหมดฉะนั้นพี่จอร์จก็เลยเอาสีขาวคือถ้าเกิดมันมีสีรุ้งกูก็อาจจะเอาสีรุ้งแต่ตอนนี้กูได้มันเป็นสีขาวนี่ โอ้ยหนัก มันก็จะเอียงๆแบบนี้ครับนี่คือรูที่กาแฟจะลงมาเราจะใส่เม็ดกาแฟด้านบนตรงนี้เราสามารถปรับเบอร์ตรงนี้มันจะหมุนได้ไอ้นี่มันจะหมุนได้อย่างงี้การหมุนเนี่ยมันจะเป็นการยกเครื่องบดเนี่ยหัวบดด้านหนึ่งอ่ะขึ้นลงมันเลยเป็นการ adjust เมล็ดกาแฟรูใหญ่ขึ้นกับเม็ดใหญ่ขึ้นนะรูเล็กกับบดละเอียดสำคัญเลยคือที่ชอบของไอเซนติสเนี่ยนะมันโมเฟืองได้อันเนี้ยเป็นเฟืองที่โมถ้าเกิดไปคุยกับร้านมันจะมีเฟืองประมาณ4แบบมั้งแล้วก็แต่ละแบบอ่ะมันก็จะถูกสร้างมาเพื่อการใดการหนึ่งเป็นพิเศษแล้วกันแน่นอนพี่จอร์จไม่กิน drip ถ้าเฟืองตัว top เนี่ยมันจะแบ่งแยกเป็น2ตัวตัวหนึ่งคือ all rounder ก็คือทำได้ทุกอย่างแต่อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น expert espresso ไปเลยอย่างพี่จอร์จอย่างเงี้ยพี่จอร์จรู้แต่ว่ากูทำแต่ espresso อ่ะกูไม่ได้กิน drip แน่นอนกูก็เลยสั่งเป็นเฟืองโมดำแดง espresso ไอ้ตุ่มบดอยู่ข้างล่างซ่อนอยู่ตรงนี้กดตรงนี้ โอเคความรู้สึกดีเยี่ยมเอาก็มีขาอย่างมาให้ไอเขาเรียกอะไรอะไม้ โจของเราอะแล้วก็โจมาเสียบรับได้สมาคมกาแฟเขาจะโกรธกูไหมวะที่กู naming คำได้แบบไม่ดู professional เลยเดี๋ยวต้องไปหาของแต่งมาซะหน่อยวะมันจะมีพวกของเล่นอะที่พี่จอชอบตัวนี้เป็นพิเศษเนี่ยเพราะอันนี้เลยเป็นนวัตกรรมที่กูว่ามันน่ารักมากเลยนะเครื่องบดกาแฟแต่ละเครื่องจะมี innovation ในการเคาะเศษที่เหลือค้างออกจากเครื่องอันนี้ใช้ระบบนี่ turbo pump เลย มันจะใส่เข้าไปตรงหัวตรงนี้ครับคือหลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะถ้าเกิดไปซื้อเม็ดกาแฟตามร้านแล้วเป็นเครื่องบดใหญ่ๆใช่ป่ะถ้าลองสังเกตดูนะพอเขาบดกาแฟลงมาเสร็จอะอย่างอันหนึ่งที่เห็นบ่อยตามร้านกาแฟเครื่องใหญ่ๆมาเหมือนรถไฟนะแล้วพอบดเสร็จตรงท่อน้ำทิ้งแล้วกันตรงที่เมล็ดกาแฟออกมันจะมีเป็นเหมือนกับที่โดดน้ำอะยื่นออกมาอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอามือมาตีต่อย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  เพื่อให้มันสั่นแล้วเม็ดกาแฟมันออกให้หมดซึ่งกูว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักเว้ยพี่จอร์ดอะชอบอันนี้เพราะว่ามันดีไซน์มันเว้ยมันให้วายเก่าๆในดีไซน์ใหม่ๆอะ มันเอียงๆขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยมันมีอะไรเป็นโชคอยู่ข้างบนอะสำหรับเราอะมันเหมือนกับเราเห็นมอไซค์แล้วมีที่บังโชคอะหรือในอีกกรณีหนึ่งคือเรามองภาพรวมของไอ้เจ้าตัวเนี้ยแล้วเรารู้สึกเหมือนเราได้เห็นพวกตึกตามรัสเซียเก่าๆอะถ้าเกิดใครดูพวก architecture อะโอเคเราก็จะนึกออกว่ายุโรปอะจะประมาณนี้นะจะชินตาหน่อย modern จะประมาณนี้นะถ้าแบบสายฝรั่งหรือโอเคญี่ปุ่นตึกจะประมาณนี้นะแต่ถ้าใครดู architecture ของรัสเซียยิ่งโดยเฉพาะช่วงหลังสงครามนะโอ้โหตึกมันจะ weird แบบ weird เลยเท่อะมันดูเท่จริงๆอะ architect มันอะซึ่งอันเนี้ยมันให้อารมณ์เราถึงตอนนั้นเว้ยเพราะมันมีไอ้นี่แหละหรือกูเล่น Tesla Coil เยอะไปวะกูเล่น Red Alert เยอะไปวะนี่ close up ให้ดูตรงนี้คือตัวปรับเบอร์นะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะมีบอกตรงนี้คือเข็มนะมันก็จะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่เบอร์ประมาณไหนดูยากหน่อยเดี๋ยวไปซื้อของเล่นมาใส่โซนนี้คือโซนของเอสเปรสโซ่นะโซนนี้คือโซนโมก้านะประมาณนี้วัสดุดีนะ พอเราจะบดเราก็เปิดตรงนี้แล้วเราก็โยนเม็ดกาแฟลงไปมันก็จะมี slope อยู่ข้างในก็ไปหาเฟืองปึ๊บแล้วเราก็กดเปิดไฟบด มันก็จะมาออกที่รูนี้ โจเราจะรองรับอยู่ตรงนี้พอเสร็จปุ๊บบดเสร็จแล้วเราไม่ได้ยินเสียงแล้วเราก็ปั๊มข้างบนปุ้ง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 เศษมันก็จะฟิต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 ออกมานั่นแหละตื่นเต้นจังเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ใช้แล้วน่าเสียดายนะที่เราไม่ได้ใช้วันนี้
ตั้งใจว่ายังไงวัตถุประสงค์ในการใช่ก็คือแปลว่าเราไม่ต้องเข้าไปในนั้นแล้วเขาให้เราเขียนตอบกลับคือเราเนื่องจากว่าเราเป็นสายแบบ
นี่ครับ มางานเสวนาเรื่องมาตรา 32 เกี่ยวกับเรื่องสุราไทยอิสระก็จะมาฟาดที่นี่นะครับ
คือสู้กฎหมายแหละคือทำเรื่องกฎหมายมาแล้วเราก็รู้ว่าไม่ต้องการอะไรมากไปกว่า เราก็เลยโทรไปบอกเขาว่า
<laughs> นี่เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อย
คือเขาจะให้เราเขียนจดหมายกลับ
จะห้ามขายวันพระจะห้ามเป็นเวลาเพื่ออะไรขนาดยังห้ามพระไม่ได้เลยนะครับ
แต่เป็นเราพื้นที่ข้างล่างนั่นแหละ
<laughs> และจะห้ามคนทั้งประเทศนะครับ
ก็สุดท้ายเขาก็บอกว่าโอเค ถือว่า
<laughs> นั่นแหละป่ะสั้นๆสั้นๆเดี๋ยวยังไงไปดูไลฟ์ย้อนหลังนะฮะในเพจสุราไทยนะครับ
ไม่ได้เขียนจดหมาย ดำเนินคดีต่อตาม ข้อมูลที่เขารู้
SURATHAI
โอ้ยวิถีชีวิตนี่พี่จอร์จนั่งแกะเพลงครับพอดีต้นกล้าจะลงนัดวันซ้อมวันจันทร์แล้วมีใครรู้บ้างว่าเพลงอะไรเม้นลงข้างล่างก็ได้นะลำพังนะจะเล่นเฉยๆนะก็ยังไม่เต็มที่เลยนะแม่งต้องแบบรื้อฟื้นเยอะมากนะ tempo ก็ยังไม่ค่อยนิ่งแกะก็ต้องแกะเบสก็ไม่มีต้องซ้อมเบสด้วยกีตาร์โอ้โหนี่มันโคตรจะมัธยมเลยว่ะ <laughs> สิ่งหนึ่งที่นักดนตรีนั้นจะได้มาโดยที่ท่านนั้นอาจจะไม่รู้ตัวนะครับนั่นคือกล้ามหน้าแข้งครับเพราะซ้อมเนี่ยคือถ้าไม่เปิด metronome เนี่ย ข้อตีนจะดีดตลอดและกล้ามหน้าแข้งท่านจะปูดตลอดเวลาซึ่งมันอาจจะแบบจะมองเป็นข้อดีก็ได้จะไปแกะต่อกันนะยังไม่ได้วาดรูปเลยกูจะแกะหรือกูวาดรูปดีวะเนี่ยทำสักอย่างเถอะจอร์จ <laughs> นี่ครับรูปวาดพี่จอร์จครับมันต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยมันต้องมีแบบกระสวยจานดาวเทียมมีใครอยู่เบื้องหลังเป็นองค์กรลึกลับที่สร้างแว่นขยายแล้วมาอยู่กึ่งกลางระหว่างโลกมนุษย์ระหว่างพระอาทิตย์แว่นขยายแล้วก็ประเทศไทยใช่พี่จอร์จเรียนวิทยาศาสตร์ตอนเด็กมาพี่จอร์จเชื่อว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นนะไม่งั้นมันไม่น่าขนาดนี้นะ ปัญญาอ่อน
สวัสดีครับพี่เอ็ดเป็นไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับสบายดีครับผมพี่เท่าสบายดีไหมครับ
ก็ดีครับก็ยังไงฝากสนับสนุนพรบก้าวหน้าด้วยนะครับสุราก้าวหน้า
ร้อนวันนี้โคตรร้อนเลย
สุราก้าวหน้า สุราก้าวหน้านะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมว่ายื่นภาษีนี้ก็คือ164พรรคก้าวไกล
<laughs> ไปแล้ว ไปแล้วครับสวัสดีครับโอ้จริงๆมีอะไรน่าสนใจเยอะเนาะที่นี่
ใช่พี่ก็มีจริงๆก็เหมือนเจอพี่อิดก็น่าเจอหลายคนในวงการสุรา
อ่า ใช่ใช่หน้าเดิม
นั่นเดิมๆก็อาจจะเจอใหม่ก็อย่างเงี้ยครับ community ของสุราคราฟต์เบียร์เป้าเราเนี่ยคือสุราขาวเนี่ย
ๆใช่ อืม
ก็คืออยากให้ไปอยู่จุดเดียวกับสาเกโซจูญี่ปุ่นก็คือในเมืองนอกอย่างพี่อิดไปอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่คนกินคน
โซจู ตอนนี้ในบาร์แทบทุกบาร์มีขวดญี่ปุ่นหมดเลย
สิงช้างอ่ะถ้าร้านอาหารไทยกินอะไร
มีขวดมี ขวด ฮะ
ร้านอาหารไทยที่อเมริกากินอะไร
ก็ยังอยู่สิงช้างอยู่
กินเบียร์ แล้วร้านอาหารญี่ปุ่นกินอะไรกันตอนเนี้ยฝรั่งเริ่มกินอะไรฮะเบียร์อย่างน้อยเบียร์ญี่ปุ่นอยู่แล้ว
โอ้โห มีใช่ มีสาเก
กินสาเกกับซูชิ
ใช่ แล้วขวดสาเกตอนนี้มีทุกบาร์บาร์ฝรั่งก็มีหมด
วัน ก็คือใครลึกหน่อยก็จะลองกินสาเกดู
ใช่
เนี่ยก็เป้าหมายผมแล้วก็พวกเรานะครับที่อยากผลักดันก็คือวันหนึ่งเหล้าขาวไทยต้องไปนั่งอยู่บน shelf ก็คือตอนเดี๋ยวนี้มันจะมีกระแสอาหารอีสานอาหารลาวอาหารม้งอะไรอยู่เมืองอเมริกาจะมีใช่ไหมครับชาติพันธุ์เขาได้รับการยอมรับถ้าคุณกินอาหารเหนือที่
อ่าอ่าอ่า
LA คุณต้องกินเหล้าจากน่านจากแพร่จากอำเภอสะเอียบนะ
อ่า
เอ้ยถ้าคุณกินร้านอาหารอีสานอยู่นิวยอร์กเนี่ยเฮ้ยคุณอาจจะต้องกินเคียงกับสาโทที่มาจากสุรินทร์
อ่า
คือนึกออกไหมครับโอ้โหว่าวันหนึ่งเนี่ยรายเล็กรายย่อยของประชาชนพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเราคือจริงๆเรา story เหมือนกันนะผมไปเจอเนี้ยมาพี่อิด
อืม อะไร
ที่เขาเป็นแบบคนทำเหล้าขาวเนี่ยเขาทำรุ่นที่5แล้วอ่ะ
อ่า
คือมันไม่ต่างจาก story ของสาเกญี่ปุ่นเลยเว้ยที่แบบ
ไม่ต่างจาก story ของไอ้นี้ด้วยพี่ปลาร้า
ใช่ใช่คือเหมือนกันเลยก็อยากให้ทุกคนช่วยในการสนับสนุนนะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยเราต้องการยกระดับแล้ววันหนึ่งผมความฝันผมก่อนตายนะอยากให้คำว่าเหล้าขาวที่เป็นภาษาอังกฤษ LAOKAO อย่างเงี้ยอยู่ใน
ลาวข่าว
Oxford Dictionary พี่ว่าคือ
อ่า
Thai Rice Spirit เว้ย
อ่า
คือเหมือนคำว่าสาเกหรือว่าโซจูเว้ยที่มันแบบเป็นคำเฉพาะอะ
อืมอืมอืม
คือวันหนึ่งเราต้องผลักดันไปข้าวสังหยดข้าวหอมมะลิจากที่ไหนจากทุ่งกุลาร้องไห้จากภาคกลางที่อยุธยาไม่มี character ที่ต่างกันเป็นสไตล์ที่ต่างกันเลยก็คือผมว่ามันทำได้ครับเราต้องยกระดับเหล้าเนี่ยมี
อืม
potential มากเพราะว่าเหล้าเนี่ยคุณสามารถขายขวดละ 2,000 10,000ได้มันไม่เหมือนเบียร์ที่คุณทำดีให้ตายคุณอย่างมากคุณได้ขวดละ
อืม
2,000 ใช่ไหมครับแต่คือเหล้าขาวเนี่ยมันมี
มี potential มาก
potential มากแล้วก็มันเหมือนแบบมันเหมือนพวกวิสกี้วันหนึ่งถ้าเราปลดล็อกตุลาก้าวหน้าแล้วเราอาจจะสามารถเอาไปใส่ในกระบอกไม้ไผ่ไปเอทในไม้ไผ่ไม้นู่นนี่นั่นหรือ spice อะไรต่างๆเนี่ยแล้วมี character ของมันก็ได้คือเขาบอกว่าอันนี้มันเป็น potential ที่ตอนนี้กฎหมายมันกดทับอยู่พี่
เอ็ดในไม้ตะเคียนแถมของแถมด้วยแถมสปิริตจริงๆ
แล้วแต่ อาจจะเอาไปไหว้ก็ได้อาจจะเป็นมาเป็นน้ำมนต์จากหลวงพ่อนี้เอดไม้ตะเคียนมานะครับก็ได้หมดนะครับสุดท้ายเป้าหมายคือประชาชนคนตัวเล็กอ่ะควรจะลืมตาอ้าปากควรจะทำสิ่งที่คนรวยมันทำได้เหมือนกัน
<laughs> เออ ใช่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 
คือทำไมคุณต้องรวยถึงคุณทำเหล้าสีได้ทำไมคุณต้องรวยก่อนคุณถึงทำเบียร์ได้ไม่ยุติธรรมเว้ย
มัน เขาเรียกว่ามันฆ่าวิถีชุมชนพี่ แบบไปแล้ว
ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวเข้า
ได้เลย <laughs>
นี่ให้ยายถ่ายให้
กดตรงไหนกดตรงไหน
นี่กดแล้วเป็นไง
โอเคเออ
ใส่เสื้อกลับด้านออกจากบ้านนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนี้ไหมเสื้อยืดมันทำเป็นแบบ two way นะจริงๆเขาก็ทำกันมานานแล้วแหละแต่พี่จอนไม่เคยมีเว้ยถ้าเกิดอยากได้ลายดอกไม้ก็ใส่กลับด้านออกจากบ้านซะทีนี้ถ้าเกิดคนอาจจะบอกเราว่าเฮ้ยพี่ใส่เสื้อกลับด้านนี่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  นี่วันหนึ่งอยากเปลี่ยนลายกลับด้านมันไปใส่อีกด้านหนึ่งนี่คือเป็นลายตรงนี้ที่ไปอยู่ด้านนั้นแทน เออว่ะโอเคนะ ยายเคยเห็นไหมใส่เสื้อสองด้าน
ไม่เคยเห็น
พี่เขียวบอกว่ากูงงชิบหายเลยตอนรีด
ข้างนี้
มันอะไรวะเนี่ย
จริงๆ แล้วทีนี้เอ้าฉันกลับตรงนี้แล้วทำไมมันต้องมีตรงนั้นด้วยวะมีตะขับโอ๊ย
พี่ยากำลังรอพี่จิ๋วออกไปอีเกียครับวันนี้กินข้าวอีเกียอ๋อฉันอยากดูแบทแมนแล้วพรุ่งนี้ได้ดูแบทแมนมีอะไรต้องว่ากันอีกวะเนี่ยไม่มีแล้วมั้งเจอกันพรุ่งนี้นะ see you tomorrow นะอ้าว mom say bye ให้ mom bye bye อะ นี่มอมหน้ามันแตกหนุ่มปะวะ หรือว่ามันแบบมี muscle มากขึ้นปะวะ เพิ่งตกใจเหรอลูก